ค่ะสบายดียามเช้าๆพี่น้องมาทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องของลาวพี่น้องคนไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามมารับชมช่องของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ เมื่อนี้แม่ตาน้อยคิดว่าจะไปหาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่เพราะว่าก่อนหน่อไม้มันก็ห้าวลืมห้าวมาแล้วเนาะ เพราะว่าแดด ฝนก็ตกตั้งแต่เฮิงพี่น้องบ่ตกจะไม่ได้มีแต่แดดกับแดดนี่นะ แม่หมอมันออกมันก็ห้าวมาแล้วหน่อไม้นะไปกับบ่ได้ไปผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยไปกับแม่น้ำกิ๊บไปกับแม่น้องแตน จักสิได้พี่เลยแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะกลับไปลุ้นน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยว่าสิได้พี่เลยแน่นะหน่อไม้จักสิได้หรือบ่ได้กะ บ่ฮู้จัก ก็ว่าลายใหญ่ห้างเนาะเดี๋ยวมันสิชายนะ ก่อนจะไปก็ขอขอบคุณพี่น้องคนไทยขอบใจพี่น้องคนลาวเนาะ มาเด้อถ้าผู้เลิงว่างมาหาหน่อไม้นะแม่ตาน้อยแค่บ้านนาขามพี่น้องเอ้ยถ้าบริหารหน่อไม้มาเป็น มาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยแม่ตาน้อยก็ดีใจเนาะ ไปไปพี่น้องไป ก่อนที่ไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตาน้อยนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไปเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยตาโตดมันซักเอาก็ ตาโตดมันก็เอาหน่อไม้ยามนี่หายากกันนะฝนไม่ตก นี่มันห้าวมาหรอนี่ โอ้ยเสียมก็เสียมมีห้าว อื้อหือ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  อะไรกินได้อยู่บอกกระดอนี่ โอ้ ก็พอสิได้ก็พอแห้ง กระยังค่อยกระหกเลยพี่น้องเอ้ยทางโกดน้ำทางอัน อันกระทงห้ำนี่พี่น้องได้อีละน้อยนิกมันก็เอาพี่น้องเพราะหน่อไม้งามนี่หายากถ้าได้แดดมันฮ้อนอบเอานะมันเลยบีอ้อหน่อไม้นะอ่าพี่น้องเบิ่งหน่อไม้นั้นอันนี้ กาบ กาบมันก็เหี่ยวหาวมันละจากแดดจะบ่แดดพี่น้องเอ้ย มันบอกแกงนี่ก็แข็งมันไงนะ เห็นอีละพี่น้องเอ้ยแหนงมันนะนี่แหนงมันก็เอา โอ้ยแหนงมันเอ้ย ตอนนี้ชุมคอยกะได้ยางแล้วไปหาพูดละพี่น้องเอ้ยพูดละกอชีเคเคพูดละจักที่มีหรือบ่ได้เพราะว่าอ้อแล้วแต่มองหันเมื่อกี้นะมันบ่มีพี่น้องย้ายมองแล้วบัดนี้ ไปพูดพูนพูด มาไกลๆนี่พี่น้องเพื่อที่ฮอดหน้าแม่ตาน้อยกับพ่อแห้งนี่นะ ตอนนี้ก็ฮ้อนละเฮ้อพดพกพกมาละตอนนี้แม่ตาน้อยกะได้ยางมาฮอดอันกอหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้หาหาเบิ่งก่อนว่ามันสิมีหรือบ่นะ พูดนะแม่อัน พูดนะแม่ตั้งแต่ไปกันเยอะทุกคน แม่ตั้งแต่เป็นห้าไปก่อน <laughs> ทำไมไพ่
ใช่บ่เบื้องนะ
เออ นี่นะ มีแต่ซ้ำนี้แหละพี่น้องเออแต่ตัวน้อยๆเน่งๆนี่ก็เอาพี่น้องเดี๋ยวไม่ทีไม่ได้อันกินเมื่อนะคันมาเอาก็ได้ มันมืดอันใหญ่ละ แดดมันห้าวมันละ นี่พี่น้องสามตาตูด คือที่ได้ทอดตาตูดมาละมื้อนี้นะนี่พี่น้องตอนเช้าแม่ตาน้อยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะเพราะว่ามันหกพี่น้องอยู่หกอยู่ห้าตาตูดทั้งหมดดอก นี่พี่น้องเห็นอีแล้ว สามอันสี่อันพี่น้อง น้องยังมาทันแล้วยัง เป็นตาตูดนี่ ตูดกับตูดน้อย ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ สี่อันแบบนี้นี่ ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แม่ตาน้อยได้เกาะเมื่อกี้นี่ อยู่กลางกอพวกนี้เลยน้ำไม้พระบ้านนี่นะโอ้ยเห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ย ตาโตดน้ำไม้กระซากแบบนี้นะ นี่ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยเห็นมะกะทินก็เอาเอามะกะทินนะพี่น้องเอ้ยตอนแม่นนะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก โหนอบเอาพนันขนาดนี้มาไหวเลย แม่ตาน้อยกับแม่น้องกิ๊บแม่น้องแตงกะได้พาเดี๋ยวออกมาลาพี่น้องเอ้ยแต่หาหน่อไม้นะแต่ว่ายังบ่ทันได้อยากหานะพี่น้องเอ้ย เห็นป่าหน่อไม้กะจะได้หาอีก เดี๋ยวตอนนี้นะแม่ตาน้อยกะจะได้ย่างไปเทงก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่างไปเกลือไก่ก็นะบ่ได้เกลือไก่ลายมือแล้ว เกลือไก่แล้วแล้วกะจะไปหาหน่อไม้ต่ออีกพี่น้องตาน้อยกะจะได้ก่อยห้ามเพื่อไก่ก็พี่น้อง น้ำก็น้อยเดียวนึงแล้ว ปล่อยไปลายแล้วเพราะว่ามีน้ำโกย น้ำมืดแล้วบ่ได้ถือมานำ น้ำก็มืดแล้วนี่นะน้ำก้อยห้ามเพื่อไก่นะ โอ้ได้เคาะขอดเอาพี่น้องเอ้ย มันสิพ่ออยู่บนนี่ ห้ามของแม่ตาน้อยกาได้ก่อยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเธอไก่ก็ไก่กะมาบ่ทันมืดพี่น้องเอ้ย อ่ะตัวเริ่มมากก็ได้กินตัวเริ่มไปมากก็ไม่ได้ไก่คอยกับมาบีมืดพี่น้องเอ้ยเมื่อยเฮละ ไปไก่แท้ได้เพราะมันมีน้ำกินแล้วเนาะมันหาโป้งกินน้ำไปทั่วที่ทั่วแดนนะตอนนี้นะไก่นะ เดี๋ยวอีเดินหน้าเดินหื้อนี่กับฝนตกกะ ไม่ได้ไปแค่ดอกอยู่ดอยเทงดอกพี่เจ้ามากะคุดจิล้อมาแช่แกงน้ำไม้ก้อนพี่น้องเอ้ยคุดจิล้ออยู่ผมนี่มานั่งจะพักอยู่นี่คุดจิล้ออยู่นี่ เอาไหวละฮ้อนกันนะ จะพักจังน้อยยังสิย้างมาต่ออีก ย้างไปต่ออีกหาหน่อไม้แถวเลยเด้อ คุ้งแล้วตัวใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยนั่น
เออตัวใหญ่อ่ะ
อยู่ผมมาเลยตัวใหญ่
เห็นหวยมันแหละ
อะไรพี่น้องเอ้ยคุยนี่ตื่นอะไร แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ทำเมื่อกี้นี่เลยเนี่ย
คุดก่อนกัน
ผ้าเดี๋ยวคุดจีรออยู่ผมนะพี่น้องเอ้ยนะนี่
มันแดด
มัน <laughs> แม่แม่น้องแต้มเป็นคุดอยู่พุ่นจีรอป่งปีได้เพิ่นเว้า
พักผ่อน
โอ้ได้จีรอป่งปีก็มีบาทนี่โอ้บ่ได้มือแล้วบัดนี้เนาะได้จีรอป่งปีแล้วคุดอยู่นี่นะบัดนี้นะ
โอ้ยควันตัวตรวจดิ
แล้วพี่น้องเอ้ยคุยนี่ตึงคักตึงแหน่คุยนะตัวใหญ่พร้อม ไอ้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ คุดจีรอค่ะ หาหูยาก ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่ตอนคุดแม่แต่น้อยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก ได้กลับหนึ่งพี่น้องพุ่งอีแล้วพี่น้องเอ้ยจีร้อนนะตื่นอีหลีตัวนี้ อ้ามีแต่ตัวตื่นตื่นพี่น้องเอ้ยคุดหมอนขนาดรถนี่ ฝนตกเห็นแต่ละคักเนาะคุยแม่นแต่ละลาย เอออันนี้ฝนมีตกหาคุยยาก
ดัง
<laughs> กุ้งอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะ ก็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 ครบคอยแล้วพี่น้องเอ้ยจีร้อนนี่ก็ได้โอ้ยจะพาจะครบกว่าเนาะ แม่แต่น้อยก็ได้คุดคุ้งแล้วพี่น้องจกเอาก็ ที่ล้อกำลังเป็นโจรพี่น้องไอ้เดี๋ยวนี้นะอีเดือนหน้าก็ เริ่มจะเป็นปีแล้วมัน พี่น้องแม่แต่น้อยก็ได้อีละสามตัวตัวนึงลงก็ยังนะพี่น้อง พุ่งอีละพี่น้องเอ้ยนะนี่ตัวนี้ตื้นค่ะตื้นแน่ไอ้นี่ อืมแต่คุดจีล้อก็คือพุ่นควันโตดโตดพี่น้อง
นี่เนาะ โอ้ โอ้ไก่แล้วไปจ้ะ
แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยคุดจิล้อนะ เดี๋ยววันนี้แม่ตาน้อยก็ชีได้ยางมาก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ่าตัวหอนอบเอาอลิเด้อล่มแห้งแห้งหอน ล่มมันล่มนะมันพัดแดดมานะก็เลยหอน เห็นเกเห็นกอหน่อไม้กะสิได้แวะหาหน่อไม้อีพี่น้องเอ้ย แวะหาหน่อไม้แถวทางนี่ละ ถ้ามันสิมีก็ได้มันบ่มีแล้วก็บ่ได้แวะหาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยกอหน่อไม้นะ แม่น้องเตนเฮาไปหาก็ออกมาแล้วนะฮะมันมีพี่น้องเดี๋ยวค่อยกายที่ได้ไปหาเบิ่งจะนางก็มันนี่นะก็สิได้เมื่อได้หอนอบเอาปานนี้โอ้ยบ่ไหวแล้วนี่พี่น้องจะนางอ่าตัวหอนอบเอาขนาดเลยพี่น้อง บ่ไหวพี่น้องมันเทมันหวา ไม่รอดไม่รอดแบบนี้แม่ตาน้อยกาได้ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตาหาจะนางนะ
กินแล้ว
ก็ยังกระต้าก็บ่ได้เยี่ยมนะพี่น้องเอ้ยหอนอบเอาอะไรนะเดี๋ยวแม่ตาน้อยกาสิได้เมื่อก่อน ก็เมื่อพบเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮินพระพี่น้องเอ้ยจะกินน้ำแห้งขนาดเลยตอนนี้มุกว่าเฮ้อค่อยนะไหลอยู่ชดชดอยู่นี่นะอ้าหอนหอนอบเอาก็หอนเกินเนาะผ้าเดี๋ยวยางมาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะแม่น้องกิ๊บเป็นน้ำหน้าแม่น้องกิ๊บนะเฮ้อมุกอ่องแล้วพี่น้องเป็นบ่ไหวพี่น้อง
เกือบขาดแล้วเกือบขาด
<laughs> เกือบเป็นกระขาดบ่คุ้มเลยพี่น้องไปหาหน่อไม้มื้อนี้นะ
โอ้ยเจ็บตาละ
เกือบกระขาดแดดก็ฮ้อนน้ำก็เยอะโอ้ยมีแต่แนวเยอะพี่น้องเอ้ย
กองอยู่นี่ละ
บ่ไหวบ่ไหวมื้อนี้นะบ่รอดบ่รอดมื้อนี้บัดนี้นะบ่ต้องไปฝนตกก็ยังไปหาหน่อไม้นะมันบ่มีหน่อไม้นะแม่ตาน้อยก็ได้มาโทษแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะสิได้เทาะหน่อไม้ออกไว้ก่อน หน่อไม้ก็ได้แต่ตาตู้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มา หน่อไม้ค่อยก็ได้เทาะออกมาแต่ก็ยังเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยสิได้ใบก่อน ที่ล้อเขาก็ได้ปลากระหลายนี่พี่น้องเอ้ยขุดอยู่ในหุมมันเนาะไปหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เออใบแล้ว
หรือจะย่าง
เฮ้ยชาบีขึ้นใบชอยพี่น้องเอ้ยมัน ให้กินข้าวละสองห้องเจ็กเจ็ก สิบเอ็ดโล น่าจิโร่ของแม่ตาน้อยกะใบเอาหน่อไม้ออกใบแล้วเรียบร้อยได้หลายเติบพี่น้องไอ้จิโร่นะ นี่นะ พอคิดว่ามันจะไม่ได้หลายช่วงนี้ได้จิโร่นะหน่อไม้ค่อยก็ได้น้อยเดียวนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็จะได้ล้างน้ำผ่านชั่วโมงก่อนนี้นะต้มก่อนล้างน้ำผ่านหน่อไม้ก่อนพี่น้อง หน่อไม้ก็ฮอดยำอึดแล้วก็อึดอีกพี่น้องเอ้ยยำได้หลายแล้วก็ จำนี้บ่ได้เอาเลย อึดแท้อึดหวะนี่มันถูก น้ำก็มืดพี่น้องเอ้ยนะว่าผู้พาเพิ่นได้เอาน้ำเนี่ยนะ เอาน้ำเพื่อแม่เอ็ดกินนะเพราะว่าน้ำมืดอายุห้าสามนี่ เต็มไม่ได้นะ ไม้ก็อึดพักอึดแหน่น้อยนิดเนาะ หน่อไม้ของแม่ตาน้อยกาได้ผ่านแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยชี้ได้เชื่อน้ำต้มก็มานี่นะ จะน้ำจีนหลายๆจังน้อยน่าจะขมไข่ลูกนะพี่น้องเอ้ยหางหม้อก่อน จะได้กินง่ายจะไม่ได้กินง่ายเลยลมพัดกระดักกระโดดนี่ไข่แก้วลมพัดอุดไปใส่ขี้จิโร่ก่อนพี่น้อง ใส่ขี้จิโร่ทา ทาหม้อพุด จะไปตำเจียวชื่อ
นั่นเนี่ยเราก็เนาะ งาม
จีรอของแม่ตาน้อยก็ได้ใส่ขี้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยไก่ขี้ได้เชื่อน้ำเสไปก่อนมันนี้นะ เชื่อน้ำล้างขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างกิโลไว้ก่อน ล้างกิโลเดี๋ยวค่อยจะได้ไปตำเจียวได้ไปนี่ ล้างชองน้ำกิโลก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่ามัน มันหักนะ กิโลของแม่ตาน้อยก็ได้ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบพี่น้องค่อยไก่จะได้แกงเชื่อน้ำเดียวก็หน่อไม้ไม่ได้นะย่างมาเบิ่งหม้อต้มหน่อไม้ของแม่ตาน้อย พุดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยกะที่ได้ไปตำเจียวท่าก่อน เดี๋ยวอีกจังหน่อยก่อนยังเย็นน้ำมันนะนะตำเจียวไว้ท่าก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ควันหยาบอะไรอยู่คิดนี่ น้ำแห้งนะพี่น้องเอ้ยเย็นน้ำก็ โอ้ น้ำเหลืององตุ่มองตุ่มเลย เย็นน้ำแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ตาน้อยไก่ที่ได้ปรุงเครื่องแกงก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้ วันนี้น่าจะแซ่บอยู่ดอกเพราะว่ามาคิดดิบวันนี้นะ อันนี้พักชะแงะหน้าห้าพี่น้องเอ้ยเชื่อเฮ็ดกระด้างนะแม่ กิโลก็อยู่รุมเนี่ย อืมประเดะจ้ะ มีเท่าน้ำมันแบบนี้ ปรุงเครื่องแล้วละกะ ข้างน้อยก็พี่น้อง โอ้ยหอนดี อ่าฮ้อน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 ล้างจะนั่งตำก็พี่น้อง จะนั่งก็ชื่อชีลายๆจังไหม จะได้สีเขียวๆ ข้าวบือพี่น้อง สาวบิวก็ย่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาไอ้กินช้อยก็ได้ เอ็ดผู้เดียวก็น่าได้กินใช่ไหม จะนั่งคงแม่ตาน้อยก็ได้ตำแรกแล้วพี่น้องเอ้ยเชื่อน้ำก็ เชื่อหลายกว่าน้องเนี่ยเชื่อเวลาไปเลยก็ได้ว่าง หลังจากที่คอยค้างไปสักพักหนึงพี่น้องเอ้ยคอยได้ตำจะนั่งแล้วก็ได้มาเบิ่งหม้ออีกอะน้ำแห้งนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคอยก็จะได้ช่วยจะนั่งก็มันนี่นะช่วยจะนั่งก็พี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อนอบอ้าวเด้บัดตาน้อยพี่น้องฮ้อนอบอ้าวเด้ อือฮ้อนแท้ฮ้อนหวานนี่ ช่วยจะช่วยจะนั่งแล้วแล้วก็รออีกจังหน่อยพี่น้องเอ้ยรอมันพูดจังหน่อย จะได้ปรุงกินได้บ้านี้ หลังจากที่คอยช่วยจะนั่งแล้วก็ได้มาเบิ่งอีพี่น้องเอ้ยอ่าตัวพี่น้องพูดละ พูดแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วค่อยก็จะได้ปรุงแกงหากินข้าวได้ไหมนี่ชุกแล้วพี่น้องแกงค่อยก็ได้จิ้มแกงกงก่อนพี่น้องเอ้ย แคบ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  ต้องพกพกมัน โอ้ยโอ้ยลูกเอากระโดดนี่ อืมพาไปก่อนไว้ไว้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตักแกงหากินข้าวก็พี่น้อง อ่าตัวเผากินข้าวเผาลงดูตารางบ่ไหวก็โดน ฮ้อนแห้งลีนี่ อ่า บ่าตะน้อยมันก็มีที่มีตารางมีแต่เฮินอ้ำน้ำตะแคบตะแคบพี่น้องโอ้ยจะเงะหาวแล้วบัดนี้
งวยดูติ
น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยนะแกงหน่อไม้เชยจิโร่พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวง่ายนะแม่ตาน้อยมาแซ่บได้แกงหน่อไม้มื้อนี้เพราะว่าตะเวนก็เริ่มฉายแล้วเนาะ ก็เชยจิโร่นำนะผู้พากับตาน้อยเป็นไงเอ็นรถอันหุ่นมานาดพี่น้องเอ้ยมานำบัตรตาน้อยเป็นรถค่าอยู่แตะพุ่นนะรถเป็นน้อยๆเองดอก นะ
มาหกลากินน้ำเนาะ หัวรักมาพี่ละเอง
มามาพี่น้องมา ว่าจะน้อยเป็นเพชรทีวะโอ้โหโอ้โห
เพราะมันนอนอุ่นหลับได้ ลุกขึ้นหื่นหนักโหนเมื่อย
ครับมาละ
แดงละ
อืมข้าวก็เรียง ข้าวนี้ละ ข้าว
เฮ้ยโอ้ยคน
ข้าวก่อนยังไปอีก
ห่างน่าสนใจอยู่โบ วุ้ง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 รถสีเข้า แกรถกลางเนื้ออย่างรถไปหินเนละเนาะ อันนั้นหอดบ้านวันจันทร์เวงเนาะละเนาะ ยังไงแล้ว มา มาตีนคนนี้ ไม่ห้องไม่ห้องนอนตอนใดติด เจ้าห้องนอน ห้องนอนตอนใด แม่นั่นนั่นนั่นแม่ นั่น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  แม่ แม่
กินกับข้าวละเลี้ยงไปนะกินข้าวก่อนนะหมอน
ได้แล้ว เฮ้ยรถปั่นจริงกันเด้อ แก่ได้เนาะละเนาะ แก่มือละเนาะบัดเนาะ
เห็นแล้วมันเอ้ย
แก่แก่แก่ก็เลยกินข้าวหมู กูก็แม่มันโคไข่เมือง แม่ก็ชอบพูดแม่แม่
หลายคนกิน
แม่ ข้าวแน่ ข้าว แม่มัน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  ป้าป้าป้าเฮ้ย ป้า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 
แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ค่อยกาได้มานั่งอยู่มองอันชานของค่อยนะ นั่งอยู่นี่ลมพัดเย็นสบายดีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าค่อยพอกันไหม ผู้เลยที่คำมาใหม่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตาน้อยเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไป